ครับตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo นะครับ และอยู่ในบูธของ ยามาฮ่า นะครับโอ้ต้องบอกว่าบูธ ยามาฮ่า นี่ เขามีตัวเด็ด ที่เป็นที่ฮือฮามากนะครับมีการเปิดตัวรถที่ขายดีที่สุด ในเมืองไทยด้วย แต่ก่อนที่เราจะเจอรถตัวนั้นเรามาดูว่ารถในบูธเขาที่เอามาโชว์เอามาขาย มีอะไรบ้างนะครับอย่างตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็น Grand Filano นะครับต้องบอกว่า new ตัวนี้เป็น new นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองนะครับ เมื่อไม่นานนี่เองนะครับ ทั้งไฟหน้าใหม่นะครับ ไฟ Daytime Running Light ใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวใหม่ โอ้ต้องบอกว่าตัวนี้ใหม่สวยมากเลยนะครับ ในส่วนของ All New Grand Filano นะครับในส่วนของ Auto Automatic นะครับ และยังมี ในส่วนของรถแฟชั่นสไตล์แฟชั่นนะครับ Yamaha Fazzio นะครับโอ้ ตัวนี้ต้องบอกว่าถูกใจวัยรุ่นมาก นะครับตอนนี้รถของ Yamaha ทั้งหมดเป็น Y Connect หมดแล้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับอันนี้ก็เพิ่ง จะออกเปิดตัวที่สยามอย่างเป็นทางการนะครับ โดดเด่นด้วยรูปทรงที่เป็นไฟหน้าแบบเรียวนะครับ ไฟเลี้ยวแบบเรียวนะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับ สัญลักษณ์ของ Fazzio ตัวนี้สวยมากครับ ถูกใจวัยรุ่นเลยครับต้องบอก ต้องบอกเลยว่า วัยรุ่นชอบนะครับ และที่ยังครองตลาดอยู่ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ นี่ ยังจำกันได้ไหมครับ อะไรครับฟีโน่นั่นเองนะครับ ฟีโน่นี่ก็ยังครองตลาดอยู่เหมือนเดิม นะครับเป็นเจ้าของสถิติ รถ automatic ที่ขายดีเมื่อ ไม่นานมานี้นะครับ และในตัวของฟิน รถเกียร์ที่ ประหยัดน้ำมันนะครับ ทั่วไทยประหยัดน้ำมัน ที่สุดที่เคย ทำการทดสอบมานะครับตัวนี้สีใหม่ของฟินครับสีใหม่สวยมากครับทั้งฟินทั้งเบาะนะครับ อ่ะเราไปดูรถตัวข้างในบ้างครับ ดับเบิลยู อาร์ แน่ สายฝุ่น สายฝุ่นต้องตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าใครที่เอาไปขี่ ขี่เข้าป่าขี่เที่ยว ขี่แบบ adventure ได้หมดเลยครับตัวนี้ตอนนี้ขี่แข่งก็ได้นะครับ แล้วขยับมาเป็นที่ นี่ครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ เอส อาร์ นะครับโอ้ต้องบอกว่า ใครที่ชอบแนวคลาสสิกเรโทรต้องเป็นรถรุ่นนี้เลยครับเราขยับไปเร็วเลยครับ เร็วหน่อยตัวนี้ก็ จะเป็นตัว M นี่ครับ และ แล้วก็ อาร์ หนึ่งห้า ครับ แม่ อาร์ หนึ่งห้า ที่เคย โฉมใหม่นะครับตัวนี้ อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม ตัวนี้ Traction Control ก็มีแน่นอนนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ ที่ ขาดเสียไม่ได้เลย ตัวนี้ครับคือฮากันเหลือเกินนะครับอยากเจอมาก เมื่อก่อนนี้ที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่า จองกันแบบ ข้ามปีดีกว่า ข้ามปีแล้วว่ายอมที่จะรอรถ ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนก็รอรถกัน ตัวนี้ ออกมาเวอร์ชั่นใหม่ครับต้องบอกว่า all new เลยดีกว่า new เลยดีกว่า new X-Max นะครับ อย่างที่ทุกคน ทุกคนแบบถามมาจังเลยว่าจะออกไหมงาน Motor Expo จะมาไหม มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวเป็นเลยครับ ในส่วนไฟหน้า ต้องบอกว่าใหม่ทั้งคันนะครับ ใหม่ทั้งคัน บางคนบอกว่าเครื่องยนต์ไม่เปลี่ยนนี่เครื่องยนต์สามร้อยอยู่ผมว่าของเดิมเขาดีอยู่แล้วนะครับ คุณจะเปลี่ยนของดีให้มันแย่ลงมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ก็เอาของเดิมที่มันดีอยู่แล้วคงไว้แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนที่เป็นการใช้งาน ดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ที่ผมชอบที่สุดผมขี่มาแล้วนะ ตัวนี้ขี่มาแล้ว ตัวที่ชอบที่สุด คือจอ ที เอฟ ที แน่เดี๋ยวถามผู้รู้ก่อนดีกว่าสวัสดีครับ โอ้ขอความรู้ของตัว X-Max หน่อยหน่อยครับ
ได้ครับ
ไอตัวนี้เห็นบอกว่าจอ ที เอฟ ที ที เอฟ ที คือจอตรงไหนนะครับ
ก็คือตัวนี้นะครับผม ฟีเจอร์พิเศษเลยก็คือว่าจะเป็นเรือนไมล์แบบ Dual Display หรือว่าเรือนไมล์สองจอนะครับ จอบนจะเป็นดิจิตอล แอล ซี ดี ขนาด สามจุดสอง นิ้ว เอาง่ายๆก็คือเป็นเหมือนจอขาวดำ
ครับ
ส่วนจอล่างเนี่ยเป็น ที เอฟ ที Infotainment ก็คือจอสี
ครับ
ซึ่งแสดงฟีเจอร์แบบ Multifunction นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานทั่วไป เช่น วัดรอบ อาการแสดง Eco แบบ Real Time ที่จะเห็นเป็นรูปกราฟ หรือว่าเป็น
นะฮะ
Speed Visualizer หรือเหมือนกับเป็นตัวที่แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของ Speed Limit หรือว่าการจำกัดความเร็วตามกฎหมาย
ครับ
นะครับ อันนี้คือเป็นรูปแบบการแสดงผลทั่วไป ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ฮือฮากันมากก็คือเป็นเรื่องของ Garmin Street Cross
อ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้
เอาง่ายๆก็คือเป็นระบบนำทางที่ทาง
อ่า
Garmin กับ ยามาฮ่า เราได้พัฒนาร่วมกันเพื่อที่จะนำมาใช้เป็นระบบนำทางให้กับ XMAX Connected คันนี้ครับผม
ครับ ตัวนี้ ในงานนี้โชว์ให้ดูได้ไหมครับ
สำหรับตัวนี้เนี่ยในงานนี้เราไม่ได้เอาชุดสวิตช์กุญแจมา แต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยผมผมเชื่อว่าหลาย
อ๋อ
ๆ สื่ออย่างของพี่ก็น่าจะเริ่มมีการเอามาแสดงได้เนาะ
ครับ ก็ ถ้าใครอยากเจอตัวเป็นๆก็มางานมอเตอร์โชว์หรือใครอยากลอง
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงเกี่ยวกับระบบนี้เนี่ยวันที่แปด
ครับ
วันที่แปดจะมีอีกรอบหนึ่ง
ครับผมใช่ฮะ
ครับ ก็สามารถมาลองดูได้แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่คุณจะได้สัมผัสมิติใหม่ของการเอาแผนที่มาใส่ในรถจักรยานยนต์
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับแทนที่คุณจะขับรถไปแล้วดูโทรศัพท์ไป
ครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วตอนนี้
และนอกอ่าโอเค
ถ้าคุณสามารถดูแผนที่ได้จากหน้าจอรถเลย
ใช่ครับ stream จากหน้าจอแล้วก็สามารถเลือกจุดหมายปลายทางได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าปั๊มน้ำมันใกล้เคียงเรื่องของการ
อ๋อ
search หาพื้นที่ต่างๆ เช่น อาจจะเป็นถ้าพ่อค้าออนไลน์ก็หาไปรษณีย์หาเคอรี่ใกล้ๆไหม
อ่า
อ่าหรือว่าอย่างเราวางจุดหมายไว้ไปเที่ยว เช่นมีทริปบางแสน
อือฮึ
หรือว่านครนายกใกล้ๆ หรือว่าภูทับเบิกแล้วแต่เลยสามารถหาได้หมด แล้วก็มีการเรื่องของการจัดจุดเซตระหว่างไประหว่างทางได้ด้วย
อย่างนี้ถ้าเกิดผมไปเที่ยว
ครับ
แล้วก็ผมติดบลูทูธที่หมวก
ใช่
ผมอยากฟังเพลงตัวนี้ใช้ได้ไหม
ได้ครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวแอปพลิเคชัน Garmin Street Cross ที่เรามีแล้วเนี่ย โดยพื้นฐานตามชื่อเขาเลย Connected
อืม
ก็คือมาจากพื้นฐานของแอปพลิเคชัน Y Connect Y Connect เนี่ยต้องบอกก่อนว่า basic ทั่วไปเขามี เก้า ฟังก์ชัน แต่เมื่อเราทำงานร่วมกับเรือนไมล์ตัวนี้แล้วเนี่ย
อ่า
จะเพิ่มเป็น สิบเอ็ด ฟังก์ชัน
สิบเอ็ดฟังก์ชันโอ้สิบเอ็ดเลยครับ
นะครับผม ก็คือจะมีที่ที่ถามเมื่อสักครู่นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับการฟังเพลงนะครับ
ครับ
ก็คือสามารถเป็นตัวควบคุมเพลงที่เราต้องการฟังได้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลง หยุดเพลง
เลื่อนเลื่อนหาเพลง
เลื่อนเพลงอ่าเลื่อนเพลงทั้งเลื่อนไปด้านหน้าแล้วก็เลื่อนย้อนกลับได้
อ่า อ่าฮะ
รวมถึงในขณะฟังสามารถปรับเสียงได้ด้วย โดยใช้ตัวสวิตช์ที่เรียกว่าเป็น
อืม
Link Guard Operation ที่ Handle ตัวเดียว เราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือมานั่งปรับและอ่า
มานั่งกดหาอะไรเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเราก็ถือว่าความปลอดภัยของผู้ใช้งานก็เป็นอันดับหนึ่งมาเหมือนกันครับ
ถือว่าสะดวกสบายขึ้นแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราต้องบอกว่ามันไฮขึ้นอ่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแล้วมัวแต่มองนู่นมองนี่จนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่
ใช่เราใช้ปุ่มสัมผัสขึ้นลงได้เลย
แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็สภาพอากาศหรือ
ครับ
weather
อ่า
อ่าสามารถแสดงสภาพอากาศปัจจุบันได้นะครับผมมีสองหน้าจอหน้าจอแรกเป็นสภาพอากาศปัจจุบันรวมถึงสามารถดูล่วงหน้าได้ถึงสามชั่วโมงว่าหนึ่ง สองหรือสามชั่วโมงข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อย่างนี้ถ้าเกิดผมจะไปอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยดูได้ไหม
และ อีกจังหวัดหนึ่งดูได้ไหม
อย่างวันนี้ผมผมจะไปชลบุรีอย่างเงี้ยอากาศเป็นยังไง
คือจริงๆตัวนี้มันจะเป็นแค่พื้นที่ที่เราอยู่ก่อนนะครับผมพื้นที่ปัจจุบัน
อ๋อพื้นที่ที่เราอยู่
แต่ว่าเมื่อเรากดเลื่อนลงมาหน้าจอที่สองเนี่ยสามารถดูได้ล่วงหน้าอีกหกวัน
อ๋อ
ก็เหมือนกับเราสามารถดูได้ทั้งวีคเลยฮะ
อย่างวันนี้เราจะไปเที่ยวกับแฟน
อ่า
เราจะดูว่าฝนฟ้าเป็นยังไง
ใช่ก็คือดูฝนฟ้าในบริเวณที่เราอยู่ใกล้เคียงได้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นแล้วว่ามีแนวโน้มจะมีฝนเราก็สามารถเตรียมตัวเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ป้องกันฝนได้
อ่าใช่ใช่แล้วเห็นบอกว่าตัวนี้เบาะ
อ่ามีการอ่าถ้าพูดแบบง่ายๆเข้าใจง่าย
เบาะนี้เล็กลงแคบลงหรือไงครับ
ๆ ก็คือเหลา shape แล้วกัน
นะฮะ
นะอ่าให้ช่วงนี้ดูแคบลงนะครับผม
อ่า
รวมถึง ในภาพรวมของตัวรถทั้งหมดเนี่ยก็คือเราปรับมิติรถต่างๆ ให้ดู เหมือนจะเล็กลงเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เบาะตัวเก่าถ้ามันเขาเรียกว่าหน้ากว้างเนาะ
อ่าพอเราคล่อมไปปุ๊บมันจะค้าง
แล้วก็ผู้ขับขี่ที่ตัวเล็กๆกับผมกับพี่แล้วกัน
เออขาจะทางหน่อย
อ่า พอเราขากลางเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราค้ำยันรถไม่สะดวกแล้ว
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยก็คือสามารถทำให้รู้สึกว่ายืนแล้วนิ่งขึ้นเสถียรขึ้นครับ
อืม กล่องใต้เบาะนี่เป็น เท่าเดิมไหมครับ
ของใต้เบาะ เท่าเดิมครับผมก็คือที่เราเห็นเนี่ยมันจะรู้สึกแค่ว่าแคบแต่ว่าปริมาตรไม่ได้เปลี่ยนแปลงรวมถึงสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบเช่นเดิมนะครับ
เต็มใบ
ใช่
อืม ก็ ต้องบอกว่า เกือบจะใหม่หมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
มีแค่เครื่องอย่างเดียวที่อาจจะดูเหมือนเดิม
อ่า
แต่เรื่องของ ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ
ครับในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายหรือว่าชิวหน้าหรือว่าระบบเบรก
ครับ
พวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมด
ใช่ครับ ไฟเปลี่ยนเป็นระบบ Full แอล อี ดี ทั้งคัน
นะ Full แอล อีดีทั้งคัน
นะครับผมรวมถึงมีการสร้างเป็นในลักษณะของ X Motive หรือเหมือน X Icon
อืม อ่า
ตามชื่อรุ่นเขาเลยเห็นเป็นโลโก้ตัว X ทางด้านหน้าและด้านหลัง
ด้านหลังชาย
ครับผมรวมถึงมีการย้ายไฟเลี้ยว
มาไว้
จากตำแหน่งด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนให้เห็นชัดเจนมากขึ้น
จากที่ถามกันบ่อยๆว่าเอาไว้ทำไมเอาไว้ทำไมใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ใส่มาให้แล้วครับไฟเลี้ยวใช้งานได้จริงครับ
ใช้งานได้จริงครับ
ก็ ใครอยากดูจริงก็มาได้ที่งาน Motor Expo นะครับตอนนี้ที่บูธยามาฮ่านะครับยังเปิดให้ชมและให้จองกันอยู่นะครับ
ครับ ยินดีครับ
ราคาก็เปิดไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อย บาท
เก้าร้อย บาทนะครับราคาก็โดนแน่นอน
ครับผม
โดนไปหลายคนแล้วด้วยครับงานนี้ครับขอบคุณมากครับเรา
ยินดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี